สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ เห็นทะเลแล้วมีความสุขสดชื่นจังเลยค่ะ วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมเกาะค่ะ เกาะที่จะพาไปเที่ยวชมนะคะ เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่อันดับ2ของประเทศไทยค่ะ ที่นี่เกาะสมุยนะคะเพื่อนๆ เกาะสมุยได้ชื่อว่าเป็นเกาะสวรรค์แห่งอ่าวไทย ที่ครองใจนักท่องเที่ยวทั่วโลก ตั้งอยู่ฝั่งอ่าวไทย ใจกลางอ่าวไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เราจะไปดูกันเลยนะคะว่าเกาะสมุยเขามีความสวยงามแค่ไหน เขามีเสน่ห์อะไรดึงดูดใจนักท่องเที่ยวให้มาเยือนซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราจะเดินทางโดยเรือซีทานเฟอร์รี่ซึ่งเป็นเรือโดยสารขนาดใหญ่นะคะเพื่อนเรือซีทานเฟอร์รี่เนี่ยเขาจะสามารถบรรทุกรถยนต์ได้ถึง 90 คันต่อเที่ยวกันเลยทีเดียว ผู้โดยสาร 600 คนต่อเที่ยวค่ะ ใช้เวลาเดินทางแค่ 1 ชั่วโมง 30 นาทีจากท่าเรือดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานี มุ่งสู่ท่าเรือหน้าทอนเกาะสมุยค่ะสำหรับเรือซีทานเฟอร์รี่เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีบริการนักท่องเที่ยวตั้งแต่ตี 5จนถึง 1 ทุ่มของทุกวัน ค่าโดยสารก็ไม่แพงนะคะ คิดคนละ 170 บาท ส่วนรถยนต์ราคาโดยสารก็ขึ้นอยู่กับขนาดของรถค่ะ เรือที่เพื่อนๆเห็นที่กำลังแล่นอยู่นั้นนะคะ ก็เป็นเรือซีทานเฟอร์รี่นะคะ เรือเขาก็จะมี 3 ชั้นค่ะทุกคน ชั้นแรกก็คือชั้นที่1นะคะ ก็จะเป็นชั้นสำหรับจอดรถยนต์ ส่วนชั้นที่2ก็จะเป็นชั้นสำหรับผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีเก้าอี้นุ่มปรับเอนได้นะคะ ห้องปรับอากาศเย็นสบายนะคะ ในชั้นนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆนะคะ จำหน่ายของกินขนมเครื่องดื่มนะคะ สำหรับผู้โดยสารที่หิวระหว่างทางก็สามารถที่จะมารองท้องเบาๆได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ สำหรับเที่ยวที่เราเดินทางเนี่ยนะคะ ผู้โดยสารก็ค่อนข้างบางตานะคะ ส่วนชั้น 3 ของเรือนะคะ ก็จะเป็นชั้นดาดฟ้าค่ะทุกคน สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบถ่ายรูปบรรยากาศนะคะ ถ่ายรูปชิลๆนะคะ ก็สามารถขึ้นไปชั้น 3 ได้นะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะเพื่อนๆ ท้องฟ้าโปร่ง มีเมฆบ้างเล็กน้อยนะคะ ทะเลราบเรียบไม่มีคลื่น มองออกไปรอบๆตัวเรือนะคะ ก็จะเห็นภูเขาเรียงรายสลับกันไปมา สลับระหว่างสูงเตี้ยนะคะ สวยงามมากค่ะ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ถ้าว่างๆก็มาเที่ยวผ่อนคลาย ชาร์จแบตเติมพลังก่อนไปสู้งานต่อไปนะคะ ที่นี่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประเทศไทยค่ะ สำหรับ EP ที่ 1 นี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมหินตาหินยายค่ะ ซึ่งเป็นหินที่มีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชาย และอวัยวะเพศหญิงนะคะ ตั้งตระหง่านอยู่คู่กัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเกาะสมุยค่ะ หินตาหินยายนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ ตั้งโดดเด่นอยู่ริมทะเลบริเวณอ่าวและหาดละไมนะคะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ บวกกับจินตนาการของมนุษย์นะคะ ทำให้เราจินตนาการว่าคล้ายกับอวัยวะเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ หินตานั้นนะคะ เป็นโขดหินที่โผล่ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีลักษณะเหมือนอวัยวะเพศชายนะคะ ส่วนหินยายก็จะมีลักษณะเหมือนร่างของเพศหญิงทอดตัวลงไปในทะเล บางส่วนก็จะมองคล้ายกับอวัยวะเพศของผู้หญิงนั่นเองค่ะ ปากทางเข้าหาดนะคะเพื่อนๆก็จะมีร้านขายของฝาก แบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่ที่นี่มานานนะคะ ของฝากที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็เป็นกะละแมนะคะ ซึ่งมีรสชาติเฉพาะตัวนะคะ หวานหอม ซึ่งเขาจะหอมกลิ่นงาคั่วนะคะ มีหลากหลายรสชาติให้เลือกนะคะ ซื้อมารับประทานเองก็ดีค่ะ แล้วก็เป็นของฝากให้เพื่อนๆก็เยี่ยมเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ